สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิด้าโพลเผยผลสำรวจอนาคต3ป.ประชาชนเชื่อประยุทธ์นั่งนายกสมัยสุดท้ายศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนศาสตร์นิด้าเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องความเป็นไปได้ทางการเมืองของ3ป.ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 6-9 กันยายนจากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาและอาชีพทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,310 หน่วยตัวอย่างเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทางการเมืองของ3ป.คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาการสำรวจอาศัยจากกลุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อฐานข้อมูลตัวอย่างหลักของนิด้าโพลสุ่มตัวอย่างด้วยวิธีแบบง่ายเก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โดยกำหนดค่าความเชื่อมั่นที่ร้อยละ 97.0 จากการสำรวจเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อความเป็นไปได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 32.06 ระบุว่าเป็นไปได้มากรองลงมาร้อยละ 30.53 ระบุว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ร้อยละ 22.60 ระบุว่าเป็นไปไม่ได้เลยร้อยละ 10.84 ระบุว่าไม่ค่อยเป็นไปได้และร้อยละ 3.97 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจด้านความคิดเห็นของประชาชนต่อความเป็นไปได้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีภายหลังจากการเลือกตั้งครั้งหน้าพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 62.82 ระบุว่าเป็นไปไม่ได้เลยรองลงมาร้อยละ 13.97 ระบุว่าไม่ค่อยจะเป็นไปได้ร้อยละ 13.51 ระบุว่าค่อนข้างเป็นไปได้ร้อยละ 4.66 ระบุว่าเป็นไปได้มากและร้อยละ 5.04 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อความเป็นไปได้ว่า3ป.พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยังคงมีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้งสมัยหน้าพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 39.47 ระบุว่าค่อนข้างเป็นไปได้รองลงมาร้อยละ 23.28 ระบุว่าเป็นไปไม่ได้เลยร้อยละ 20.69 ระบุว่าเป็นไปได้มากร้อยละ 12.21 ระบุว่าไม่ค่อยเป็นไปได้และร้อยละ 4.35 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ